สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่านะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับ scoopy i นะครับ scoopy i ตัวแรกแล้วก็ ตัวที่2ครับ ตัวแรกก็จะเป็นไฟเลี้ยวแยกนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นไฟเลี้ยวบังลมครับ ซึ่งเพื่อนๆเจอสาเหตุที่ว่า เครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ในขณะที่สตาร์ทนะครับ ไดสตาร์ททำงานนะครับเพื่อนๆไดสตาร์ททำงานนะครับ แต่มันไม่ติดนะครับ แล้วตอนเครื่องเย็นนะครับ เครื่องเย็นกดมือกดสตาร์ทมือเครื่องติดนะครับ แต่พอตอนร้อนๆมานะครับ กดสตาร์ทมือทำไมไม่ติด แต่ไดสตาร์ทยังทำงานอยู่ครับ และถ้าใช้สตาร์ทเท้าครับ ก็จะติดทั้ง เครื่องเย็นและก็เครื่องร้อนนะครับ เวลาใช้สตาร์ทเท้า ก็จะเกิดปัญหาครับ เพื่อนๆก็จะสงสัยเอ๊ะว่า วาล์วยันหรือเปล่า ซึ่ง เพื่อนๆบางคนก็ ไปฟิตเครื่องมันครับ เช็ควาล์วบดวาล์วคว้านลูกแหวนอะไรใหม่นะครับ แต่ก็ยังเจออาการเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆก็จะงงว่าเอ๊ะเป็นอะไรเป็นปั๊มติ๊กหรือเปล่า ปั๊มติ๊กนี่ผมบอกเลยไม่ใช่นะครับ กับหัวเทียนพวกหัวเทียนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า เครื่องร้อนมันสตาร์ทไม่ได้นะครับ แต่ทำไมสตาร์ทเท้าติดล่ะครับ ทั้งๆที่กำลังอัดมาก็คว้านอะไรใหม่หมดแล้วกำลังอัดก็ได้ตามมาตรฐานแล้วครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ ก็จะมีตรงนี้จะเป็น ECU นะครับเนี่ยกล่อง ECU ของเรานะครับ
ไปหารถ
จะเป็นกล่อง ECU แล้วก็นี่ก็จะเป็น Relay Start นะครับ มันจะเป็น Relay Start จะมีอยู่4ขานะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็จะเป็น Relay Start ก็ ECU อันนี้จะเป็น Relay นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผมจะวาดเป็น ที่กดสวิตช์สตาร์ทมือตัวปุ่มกดนิ้วโป้งที่เรากดไว้กดสตาร์ทสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สตาร์ท ตัวนี้นะครับ มันจะมีสายตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะเชื่อมหากันนะครับ มันจะมีสายอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมมาหากันซึ่งจะเป็นสี เหลืองคาดเขียวนะครับเพื่อน สีเหลืองคาดเขียว มันจะเชื่อมหากันระหว่าง ECU กับ Relay Start อยู่หนึ่งจุด ส่วนขานี้นะครับ ขานี้ก็จะเป็นขาสีแดง ขานี้ก็จะเป็น ขาสี แดงคาดขาว แดงคาดขาวหรือขาวคาดแดงอ่ะอยู่เส้นหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นสีดำ ต่อไปนะครับ คู่นี้นะครับเราต้องหาให้เจอนะครับเนี่ยเราถอดแจ็คตรงนี้ออกมาถอดแจ็คออกมาปุ๊บแล้วก็ถอดแจ็คที่กล่อง ECU มานะครับ ถอดแจ็คที่กล่อง ECU มาแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านที่มันมีเสียงอ่ะ หรือว่าถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ตั้ง R คนหนึ่งไป เราจิ้มตรงนี้ค้างไว้เลยนะครับเนี่ยที่สายตรงนี้ที่เราถอดแจ็คนะจิ้มสายตัวนี้มานะแล้วก็ไล่จิ้มแต่ละขั้วนะครับเราก็จะเจอสีสายนะครับหรือว่าถ้าเราเห็นสีสายพอดีครับสีเหลืองเขียว เราก็จะเจอคู่นี้พอดีนะครับคู่นี้แหละครับหลักการทำงานของมันคือเวลาเรากดสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือจะส่งให้ ECM นะครับเปิดกาวนะครับเพื่อให้ รีเลย์นะครับทำงานครบวงจรครับที่สายเส้นสีแดงขาวนะครับตัวนี้ จะวิ่งไปหามอเตอร์นะครับ มอเตอร์สตาร์ทนะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะวิ่งไปหามอเตอร์สตาร์ท ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวงจรเก่าของมันครับเวลาเรากดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ไฟจะเปิดกาวให้กล่องครับเพื่อให้กล่องเชื่อมต่อกาวนะครับมาให้รีเลย์สตาร์ทจากนั้นรีเลย์สตาร์ทก็จะส่งกระแสไฟมาหามอเตอร์สตาร์ททำให้มอเตอร์สตาร์ททำงานได้นะครับเพื่อนๆ แต่ในเมื่อรถอายุมากแล้วนะครับ นานๆไปร้อนๆไปนะครับเพื่อนๆ ในเมื่อ ECU นะครับส่ง กาวไปให้รีเลย์นะครับรีเลย์ก็ จะปล่อยกระแสไฟนะครับ กระแสไฟก็จะส่งมายังมอเตอร์สตาร์ท มอเตอร์สตาร์ทก็จะทำงานนะครับในเมื่อรถที่อยู่อายุนานๆนะครับกล่อง ECU ก็อาจจะเสื่อมได้นะครับมันกาวของมันนะครับ มันไม่มาเต็ม 100% นะครับเพราะฉะนั้นตอนเย็นๆเราสตาร์ทติดได้แต่ตอนเครื่องร้อนมันจะสตาร์ทติดยากครับเพราะว่า กาวมันมาไม่เต็มครับเพื่อนๆอาจจะเจอวิธีนี้นะครับอาจจะเจอเคสนี้นะครับ อาจจะเจอเคสนี้นะครับบางคนก็งงกันจังนะครับวิธีเช็คง่ายๆคือ รีเลย์ตัวนี้จะมี2ตัวใช่ไหมเราถอดปลั๊กออกมานะครับมันจะเจอแจ็คอยู่นะครับ4แจ็คอะ แกะขึ้นมาดูอะมันจะเป็นแจ็คอย่างเงี้ย ขั้วใหญ่อยู่2ขั้วเล็กอยู่2แล้วก็ถอดแจ็คออกมาเราก็จะเจอสายไฟจากแจ็คใหญ่นะครับจากแจ็คใหญ่เราเอาสายไฟมาเชื่อมต่อกันเลยปอกสายไฟอะมาจิ้มกันเลยนะครับเนี่ย จิ้มกันเลยนะครับปลดกุญแจด้วยนะครับปลดกุญแจเสร็จแล้วเอาสายไฟปอกมาจิ้มกัน ถ้าเครื่องยนต์ติดได้ในตอนที่เครื่องร้อนนะครับแสดงว่า ไม่รีเลย์คุณก็ ECU นะครับมีปัญหานะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะเป็นกล่อง ECU นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็ วิธีแก้ปัญหาคือทำระบบใหม่ไปเลย ก็คือเราจะ ตัดสายตั้งแต่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกล่องใกล้ๆดีเลย์นะครับเนี่ยเราจะตัดสายตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ ตัดทิ้งไปเลยครับ
เปิดเบาๆนะคะเดี๋ยวเสียงดัง
ตัดทิ้งไปแล้วก็ เหลือสายไฟไว้หน่อยนึง ตัดตรงนี้ไป เหลือสายไฟมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ หาสายไฟมาเพิ่มนะครับ หาสายไฟมาเพิ่มเป็นคู่2เส้นน่ะไฟบ้านก็ได้สายไฟบ้าน 0.5 ก็ได้มันจะตีคู่กันมาตรงนี้ มา2เส้น มาเส้นหนึ่งนะครับ เอามาเส้นเดียวนะครับสายไฟเส้นเดียวเมื่อกี้พูดผิดนะครับเนี่ย จากตรงนี้มาหาตรงนี้ เราก็ต่อจากตรงนี้มานะครับเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลั๊กเสียบใช่ไหมเนี่ยปลั๊ก4แจ็คเนี่ยเราตัดเหลือหน่อยนึงแล้วก็เชื่อมให้ดีตัดต่อให้ดีนะครับเชื่อมแล้วก็ ดึงสายมานะครับไอ้สายตัวนี้ก็พันเทปไว้เลยนะครับสายที่วิ่งไปหา ECU แล้วพันเทปไว้เลย พันเทปไว้แล้วก็ เชื่อมสายตรงนี้มานะครับย้ำหางปลาอะไรก็ได้จะต่อบัตรกีอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้หางปลาดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่มีขี้เกลือนะครับ ย้ำมาหนึ่งเส้นนะครับมารอไว้ตรงสวิตช์สตาร์ทมือครับแล้ว สวิตช์สตาร์ทมือใช่ไหมอันเก่ามันจะมีไฟมา2เส้นใช่ไหม เพื่อนๆดึงออกไปเลยนะเนี่ย ดึงปลั๊กออกไปเลยครับดึงแจ็คออกไปเลยไม่ต้องใช้นะครับดึงแจ็คออกแล้วก็พันเทปไว้ เราจะไม่ใช้ตรงนี้แล้วเพราะว่า เราได้มาจากตรงนี้แล้วนะครับเพื่อน เราเอาตรงนี้ ตัดไปเลยแล้วก็ย้ำหางปลาย้ำสายวิ่งเข้ามานี่หนึ่งเส้นนะครับซึ่งสายไฟตัวนี้เราต้องไปหามาเพิ่มนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็พันเทปเก็บไว้ตรงที่เข้าหากล่อง ECU อ่ะพันเทปเก็บไว้ไปเลย และหามาอีกเส้นหนึ่งครับสวิตช์สตาร์ทมือที่ปุ่มกดเราอ่ะมันจะมี2ขั้วใช่ไหมเนี่ยเรากดสตาร์ทมือข้างหลังมันจะมี2ขั้วก็เอามาขั้วเอามาเข้า1ขั้วครับอีกขั้วหนึ่งก็ต่อลงไปลงกาวเลย ตัวเนี้ยลงกาว ตัวนี้ก็ลงกาวนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ลงกาว ตัวนี้ลงกาวไปเลยแล้วก็ตัวนี้มาจากรีเลย์สตาร์ทนะครับซึ่งเวลาเราเปิดกุญแจนะครับ ไฟจะมารอตรงที่สายนี้นะครับสายดำ ซึ่งใช้เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วตัวสีแดงตัวนี้จะเป็นไฟที่มาแช่จากแบตบวกนะครับตัวนี้จะเป็นแช่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ แช่ตลอดเวลาเพื่อเลี้ยงวงจรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไปหามอเตอร์ตัวนี้จะแช่แบตไว้ก่อนที่มันจะมาแช่ที่รีเลย์สีแดงเนี่ยตัวนี้ มันจะผ่านฟิวส์ก่อน มันจะผ่านฟิวส์ มันจะฟันฟิวเห็นไหมฟิวก็จะอยู่แถวแบตเตอรี่อ่ะมันจะมาแช่แบตมันจะมาแช่รีเลย์ไว้ ในเมื่อเราเปิดกุญแจปั๊บเปิดกุญแจนะครับไฟบวกก็จะมารอตรงนี้1จุดแล้ว เนี่ยตรงสายสีดำเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะมาแช่รอแล้ว หลังจากนั้นใช่ไหมเราวายวงจรเสร็จแล้ว เรา วงจรนี้มันจะ ดัดแปลงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องบีบเบรกก็ได้นะครับ <coughs> เราไม่ต้องบีบเบรกก็ได้สตาร์ทอะมันก็สตาร์ทติดเหมือนเวฟ 110i นะครับแต่รถออโต้ยังไงเราก็ต้องบีบเบรกสตาร์ทอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากันมันไหลนะครับ ก็เวลาเรากดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับไฟก็จะลงกาว ตัวนี้ทำให้รีเลย์ตัวนี้ ทำงานนะครับ ทำให้รีเลย์ตัวนี้ทำงาน รีเลย์ทำงานเสร็จแล้วมันก็ จะส่งกระแสไฟไปหามอเตอร์ รถก็จะสตาร์ทติดได้นะครับ แล้วก็ไฟก็จะมาเต็มที่นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับ ตัวนี้ไปเลยตัวเนี้ย ECU เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วเพราะว่าถ้า ECU เสื่อมนะครับ ECU มันเสื่อมมันจะส่งไฟเข้ามาหา ขานี้ ไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเรา ทำใหม่ครับแก้ไขวงจรเป็นวงจรของ พวก Honda เก่าๆอ่ะพวกเวฟ100เวฟ125คาบู ก็ใช้วงจรนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆมันจะไม่เกี่ยวกับ กล่อง ECU อะไรทั้งนั้นก็เกี่ยวกับระบบสตาร์ทไม่ต้องไปสนใจเรื่องกล่องเลยแบบนี้ก็ <coughs> ใช้ได้นะครับหรือว่าใครจะไปเปลี่ยนกล่อง ECU ก็ได้นะ ถ้าราคามันแพงเกินอ่ะแบบนี้คือแค่หาสายไฟมาก็คือจบครับหาสายไฟหาหางปลานะครับจบแล้วก็ ถอดปลั๊กเก่าตรงนี้ไอ้2เส้นเนี่ยถอดพันเทปเก็บไว้ก็ได้แล้วครับแต่เวลาสตาร์ทรถอ่ะไม่ต้องบีบเบรกนะครับมันก็จะสตาร์ทได้มันก็ถ้ากลัวว่าเกิดจะอันตรายก็ต้องบีบเบรกไว้นะครับก็วิธีแก้ไขนะครับเลือกเอานะครับมันก็ต้องแลกมาด้วยอย่างหนึ่งนะครับ การแก้ไขก็ต้องแลกมาด้วยอย่างหนึ่งครับเพราะว่าถ้าจะไปเปลี่ยน ECU ก็ได้นะครับแต่ ถ้าราคามันแพงอ่ะ เราไม่มีงบอะเราก็ทำแบบนี้คือถูกๆมากแก้ไขไปในวงจรนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับแจ็คตัวนี้นะครับแจ็คที่สวิตช์สตาร์ทมือนะครับผมลืมบอกไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องดึงออกก็ได้นะครับตัดไว้นะครับถ้าเราดึงออกเราก็จะต้องเปลืองตังไปหาแจ็คเพิ่มนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ ขยับถอยออกมาสัก5 เซน10 เซนก็ได้แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยครับเพราะว่าเราจะใช้สายไฟตัวเนี้ย เชื่อมบัตรกีเข้าไปนะครับ2จุดเนี่ยเชื่อม อีกอันหนึ่งก็เอาลงกาวไปเลยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะ มันจะมีอยู่2แจ็คใช่ไหมเนี่ย เราก็จินตนาการเอาเองครับมันมีอยู่2แจ็คข้างหลังอะ แจ็คเนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่มาใช่ไหมเนี่ย สายไฟมา2เส้นเราไม่ต้องไปดึงแจ็คออกครับเราต้องใช้แจ็คมาอยู่แล้วก็ขยับมาแล้วก็ตัดเลย ตัดตรงนี้ เนี่ยเราก็จะได้สายไฟมา2เส้น อันนี้ก็จ้ำเข้านี่เลย จ้ำเข้าตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็จ้ำไปลงกาวแทน เนี่ย ไม่แกะซึ่งตอนแรกผมบอกไปว่า ให้ชักปลั๊กออกก็ผมลืมไปนะครับก็คือต้อง ขยับออกมานิดนึงแล้วก็ตัดให้เป็นสายไฟนะครับถ้าเราชักปลั๊กออกเราก็ต้องไปหาปลั๊กมาอยู่ดีอะไอ้แจ็คมันเนี่ยนั่นแหละก็ตัดสายไฟดีกว่าขยับตัดสายไฟสายไฟเก่าก็พันเทปไว้แล้วก็ ขาที่มาจากนี่อ่ะก็เข้าสายนี้เลย อีกอันก็ ต่อจากสายนี้ลงนี่เลยคือแจ็คก็คือไม่ต้องถอดอยู่กับที่เดิมเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งวงจรนี้นะครับก็ ใช้ได้ในตระกูลซีรีส์110 cc นะครับใน Honda Auto นะครับก็จะเป็น Click i นะครับ 110i อ่ะแล้วก็ Scoopy รุ่นเก่าๆอ่ะ มันก็จะใช้วงจรนี้กันครับแต่ถ้าเป็น Scoopy ใหม่ๆตัวใหม่ล่าสุดอ่ะก็น่าจะเป็นอีกวงจรหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ก็รถก็อายุหลายปีแล้วครับ10 ไป 10 ปีแล้วครับตัวนี้ก็ กล่อง ECU หลายคันนะครับก็น่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะไปฟิตเครื่องอะไรแม้เครื่องท่านเป๊ะยังไงนะครับเดี๋ยวร้อนๆมานะครับร้อนๆมามันก็เป็นอีกมันสตาร์ทมือไม่ติดนะครับมันได้สตาร์ทมันหมุนแฮกๆอยู่แล้วนะครับแต่ยังไงเครื่องก็ไม่ติดแต่สตาร์ทเท้าติดเฉยนะครับถ้าสตาร์ทเท้าติดเฉยก็คือตัดเรื่องเครื่องยนต์ไปได้เลยครับให้มาเช็ควงจรนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งจะให้เช็คคือสาย puncher coil นะครับก็คือสาย CKP sensor นะครับก็อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็คนะครับแต่ในคลิปนี้ก็จะอยู่กับแค่ การแก้ไขระบบสตาร์ทมือนะครับก็แก้ไขเป็นระบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ ถ้า คนไหนที่ พอเป็นช่างแล้วที่อ่านวงจรไปแล้วก็จะเข้าใจนะครับวงจรนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีรถให้ทำนะครับถ้าผมมีรถให้ทำผมก็ จะทำเลยหลังจากที่ผมอธิบายคลิปเสร็จเนี่ยผมก็จะทำกับรถเลยเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีรถครับก็ ไม่มีงบประมาณด้วยแหละถ้าเพื่อนๆสนับสนุนผมก็ อาจจะมีงบหน่อย ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับเพราะว่างบมันน้อยครับเพื่อนๆก็เป็นไงกันบ้างครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเขี้ยวดีเลย์นะครับเนี่ย ที่ผมบัดไว้ ถ้าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ